ตอนนี้ก็ตี 5:50นะครับผมก็ใกล้จะ6โมงแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกประมาณ2คนนะครับผมในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับเริ่มคู่แรกเที่ยง 15 นาทีทางช่อง PPTV นะครับวันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยนะครับผมแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Muaythai2000 ด้วยรวมไปถึงหน้าเพจของเรานะครับ Muaythai2000 เช่นเดียวกันอัปเดตข่าวสารอัปเดตผลการแข่งขันนะครับแล้วก็รูปภาพเนื้อตัวนักมวยในทุกๆวันเลยนะครับเปิดหัวด้วยนริศ ส.สมนึกนะครับวันนี้130 ปอนด์ก็เจอกับซันวันของ MBK นะครับหรือว่าซันช้างมหามงคลหรือว่าซันสิทธิ์น้อยเดิมนะครับเก๋าเก่ากึกทั้งคู่นะครับ130 ปอนด์ก็นริศเนี่ยขอขยับน้ำหนักขึ้นมาเพราะว่าก็โดนดึงขึ้นมานะครับตอนแรกก็มีรายการช่วงกลางเดือนนะครับผมส่วนหน้าซันนะตอนแรกก็จะทำแทบจะเท่าพิกัด126แล้วนะครับก็กินขึ้นมาวันนี้ก็เลยมาลดหน้าตาชั่ง 1.7 นะครับผมฝีมือกระดูกประสบการณ์ผมว่าดีทั้งคู่นะแต่ด้วยสภาพร่างกายตอนนี้นะนริศได้กลับมาเคลื่อนไหวประมาณ 2-3 ไฟแล้วผมว่าสภาพร่างกายดูดีกว่าต้นๆมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกมีลูกหนักลูกแรงนะครับผมมองว่าสภาพร่างกายของนริศดีกว่าซันเพิ่งกลับมาไฟนี้ไฟแรกผมว่ายังต้องทำร่างกายอีกพอสมควรเลยส่วนคู่ที่2ชัยสิทธิ์แกงกะรูมวยไทยครับ131 ปอนด์เจอกับเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์131 ปอนด์เช่นเดียวกันทั้งคู่มาชั่งผ่านครั้งแรกด้วยกันทั้งคู่ไม่มีปัญหาเลยชัยสิทธิ์นะครับผมก็ได้เคลื่อนไหวพวก3ยกมาตลอด5ยกนี่อาจจะน้อยหน่อยส่วนเกตแก้วนี่ก็เห็นได้ในช่วงหลังนะครับผมก็มีนับมีน็อกบ้างมีโดนนับมีน็อกเขาบ้างก็คือมีโอกาสไม่ครบ5ยกสูงเลยสำหรับคู่นี้นะครับแต่วันนี้ดูรูปร่างเนื้อตัวแล้วชัยสิทธิ์ถือว่าใช้ได้เลยเนื้อตัวมาดีสวยงามน่าลุ้นน่าเชียร์กว่านะครับผมเอียงไปทางชัยสิทธิ์แกงกะรูมวยไทยนะครับส่วนคู่ที่3ราชมงคลแม่ทองใบเรียไซเคิลหรือว่าราชมงคลทีเคยุทธนา118 ปอนด์เจอกับรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองนะครับราชมงคลมา118พอดีเลยส่วนทางด้านรักดินแดงมา 118.1 นะครับก็ลดไปจุด1นะครับน้ำหนักคู่นี้เนี่ยสบายๆเลย118 ปอนด์รับราชมงคลอาจจะบีบมานิดนึงส่วนรักดินแดงนี่ก็คุมมาหลายโลเหมือนกันตั้งแต่ช่วง สัปดาห์ก่อนเลยนะครับผมเขาทำหนักมาเป็นสัปดาห์ก็ดูว่ารูปร่างรักดินแดงอาจจะได้เปรียบก็จริงแต่การยืนระยะการยืนบวกแล้วก็เขาเรียกว่าลูกอึดลูกทนธาตุมวยผมชอบราชมงคลคือบู๊สู้แลกดีกว่านะครับสภาพร่างกายดีกว่านะครับผมมองว่าทีต่อทีราชมงคลดูแล้วน่าจะปะทะไปแล้วโดนต่อโดนทีต่อทีคนที่อยู่ได้ผมมองว่าราชมงคลน่าจะอยู่ได้กว่านะครับก็ฝากไว้ราชมงคลนะครับส่วนคู่4นะครับฉัตรพลอยส.ภูสวัสดิ์นะครับ123 ปอนด์นะครับก็มาสอบลดไปจุด6นะครับส่วนปานเทพวีเคเขาใหญ่นะครับนี่เพิ่งผ่านเมื่อสักครู่นี้เลยลดไปจุด5นะครับก็มาลดสบายๆนะครับผมคู่นี้จริงๆชกพิกัด122 ปอนด์นะครับก็ต้องกินชั่งมาเป็น123เพราะว่าปานเทพเป็นแชมป์ลุมพินี122อยู่ณตอนนี้นะครับจริงๆชั่ง122นะครับ ก็มาลด 0.6 ส่วนปานเทพลด 0.5 ก็สบายๆไม่มีปัญหานะครับแต่เขียนกระดานเป็น 123 อย่างนี้เขาเรียกว่ากินช่างนะครับผมก็ฉัตรพลอยฝีมือดีเตะตั้งขวางคาดีนะครับแต่ทรงถอยส่วนปานเทพเป็นมวยเดินเดินขวางหน้าเดินต่อยเดินแทะโดนชวนทะเลาะนะครับผมแต่ทรงนี้ต้นๆผมมองว่าน่าลุ้นฉัตรพลอย เจอทรงนี้มไม่กลัวเสือสิงห์กระทิงแรดอะไรพวกนั้นเจอมาหมดแล้วถ้าวันนี้ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกมีอาการผมว่าจังหวะฝีมือฉัตรพลอยนี่ดีกว่าประมาณ1กิกเลยนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าบรรยากาศจะเอาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าที่จิตรเมืองนนท์นี่สำคัญนะครับผมถ้ามวยถอยแล้วอาวุธได้แต่บรรยากาศไม่เอาก็มีโอกาสที่จะแพ้สูงเลยนะครับผมมองว่าเลือกอาวุธก่อนดีกว่าผมว่าฉัตรพลอยนี่มันรวดเร็วเข้าออกเร็วน่ากลัวมากๆสำหรับมวยเข่าอย่างปานเทพนะครับผมซึ่งเจอทรงนี้เหนื่อยหน่อยนะต้องลงทุนเยอะหน่อยฝากไว้4ตัวนะครับชอบนริศนะครับชอบชัยสิทธิ์ชอบราชมงคลแล้วก็ฉัตรพลอย ยิงแดง4คนเลยวันนี้นะครับผมรักและชอบและเชียร์ตามกันมาได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Muaythai2000 YouTube มวยไทย 2000 ด้วยนะครับผมก็มีคลิปมาฝากนะครับรวมถึงข่าวสารหน้าเพจนะครับผมก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กันหน้าสวัสดีครับ